สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับ มาพบกับปัญญานะคะ วันนี้ก็ปัญญาจะมาบอกนะครับ ว่าวันนี้มี โอ ที กี่คนแล้วก็อาหารมีอะไรบ้างนะครับ รับรองได้ว่าสนามบินเทาหยวนนั้นมี โอ ที เยอะมากๆเลยนะครับ นี่เรามาดูกันเลย แต่นี่คือจำนวน โอ ที นะครับ แปดสิบ คนนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่สองพฤษภาคม สองห้าหกห้า นะครับ เป็นวันหยุดราชการนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ได้ โอ ที ทั้งหมดนะครับ มีทุกทุกหน่วยเลยนะครับ ทั้ง Safety คิว อี เอ็ม อี พี เอ็ม เอฟ พี ต่างๆ ครบหมดเลยนะครับ แต่ว่าจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้ โอ ที วันนี้ก็คือ Survey นะครับ แค่กลุ่มเดียว แล้วก็หน้าตาอาหารของวันนี้นะครับ นี่ N N N น่าทานไหม ก็คือไก่พะโล้นะครับ ใส่เต้าหู้นะครับ แล้วก็เมนูที่สองนะครับ ก็จะเป็นไส้หมูต้มยำแบบแซ่บๆนะครับ สองเมนูนะครับสำหรับกลางวันนี้นะครับ นี่ แล้วก็นี่ก็คือปัญญาจัดไว้เพื่อที่จะถ่ายรูปส่งให้กับผู้จัดการนี่คือหน้าตาอาหารวันนี้นะฮะ นี่แบบที่จัดใส่จานแล้ว น่าทานปะ แล้วก็อาหารเย็นวันนี้นะครับ ก็เตรียมวัตถุดิบอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ทุกคนช่วยกันทำนะครับ แต่ว่าปัญญาจัดข้าวอยู่ไง ก็เลยมาหั่นตรงนี้ไม่ทัน ซึ่งเพื่อนร่วมงานก็หั่นกันเอาไว้ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ชอบไหมคลิปนี้ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ปัญญาด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ปัญญาก็ใช้กล้อง iPhone สิบสาม Pro บันทึกนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง อาจจะวิดีโอ โฟร์ เค นะครับ เพราะว่า GoPro Hero สิบ Black แบตหมด เมื่อกี้อัดไปประมาณหนึ่งนาทีแล้วแบตหมดเฉยเลย เออต้องแบบว่าชาร์จแบตทิ้งไว้ก่อน แล้วก็ยังโชคดีไงที่ได้มี iPhone สิบสาม Pro มาใช้แทนไง แล้วตอนนี้ก็ฝนตกมากๆเลยดูดิเพื่อนๆ เห็นปะ ฝนตกหนักมากๆเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าแบบว่าจะแรงเมื่อไหร่ดูดิวิวข้างหลังสวยมากเลยปะเห็นบ้านปะ บ้านสวยมากเลย บ้านหลังนั้นเราเคยไปพิสูจน์กันมาแล้วนะว่าข้างในมีอะไรบ้างไปดูคลิปเก่าๆได้นะ ตอนไปยามาแรกๆอ่ะ <laughs> ดูดิฝนตกเดี๋ยวให้ดูข้างหลัง นะฝนตกมากเลยอ่ะ มันไปปลอยไปปลอยปึ๊บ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  ข้างหลังนั่นคือสนามบินเถาหยวนนะครับโอ๊ยฝนตกไม่อยากไปออกไป นู่นน่ะไอ้ตรงหลังกำแพงขาวๆนู่นน่ะ หลังบ้านสีฟ้านั่นน่ะ มันจะเป็นสนามบิน เป็นของสายการบินอีวาแอร์ครับ ยังไงคลิปนี้ปัญญาก็ต้องจบคลิปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ บ๊ายบาย <laughs>